Trerak on the way สวัสดีค่ะ พบกับบุ๋มอีกแล้วนะคะ กับรายการ Trerak on the way ค่ะ อยากรู้มากตอนนี้บุ๋มอยู่ที่ไหนนี่ค่ะ ที่ People Park นะคะ สาขาอ่อนนุช วันนี้บุ๋มและสาวๆค่ะ มาทานข้าวกันนะคะ นี่ที่ร้านโอป้าจุกุมินะคะ อยากรู้ใช่ไหมคะวันนี้มีสาวๆไหนบ้างนะคะ ถ้าอยากรู้นะคะ ก็ต้องตามกันมาดูนะคะ อยากจะบอกว่าตัวแม่ทั้งนั้นเลยนะคะ ในยุค เก้าสิบ ค่ะอาต้าเห็นละถึงหน้าร้านแล้วค่ะ เห็นไหม โอป้าจุกุมิอืม ต้องตามเข้ามาดูนะคะว่ามีใครบ้างและอาหารอร่อยไหมมา เอาแล้วนะคะ ระหว่างที่บุ๋มรอฮันนี่มานะคะ บุ๋มก็เลยบุกครัวเลยนะคะ ของร้านโอป้าจุกุมิเลยนะคะ และนี่นะคะนี่อยากจะบอกว่านี่คืออะไร นี่นี่คือไก่ทอดสูตรของร้านนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ อยากจะรู้ไหมวิธียังไงนี่บุ๋มเทรนมาเรียบร้อย จุ่มก่อนนะจ๊ะเนี่ยอ่าจุ่มก่อนนะคะนี่ นะแล้วก็คลุกค่ะเห็นไหมคะนี่คลุกก่อนอย่างนี้ใครทำเป็นกันบ้างไหมเนี่ยนี่เห็นไหมแล้วก็แป้งเยอะๆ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 อย่างนี้เลยนะคะ แค่นี้เองนะคะ แต่สูตรเนี่ยบุ๋มไม่รู้หรอกนะ อย่ามาถามบุ๋มนะ และนี่เลยค่ะ ตึง นี่เห็นไหมคะ แค่นี้เองค่ะ ก็อร่อยมากมายแล้วนะคะ ได้เวลาพลิกน่องไก่แล้ว
Wow!
นี่ค่ะ นี่ เดี๋ยวก็ได้หม่ำแล้วค่ะ แน่ๆพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เห็นไหมน่าทานไหมล่ะเอาละ เอาละนี่ นี่เครื่องเคียงแล้วก็อันนี้ อันนี้อีกหนึ่งเมนูนะคะชูกุมิค่ะเมนูโปรดของบุ๋มเองโปรดจะนั่งขอมาจัดเองเลยค่ะมาดูนี่นะคะ แม่ เสร็จแล้วค่ะตะแดนเห็นไหม ฝีมือของผมนะเองค่ะ พร้อมเสิร์ฟ ตะแดนอีกหนึ่งเมนูนะคะนี่ เห็นไหมน่าทานไหมล่ะ corn cheese ของโปรดผม อร่อยหอมตะแดน ของโปรด แนะนำตัวนะคะอย่างที่ตะกี้เปิดตอนข้างหน้าแล้วนะคะบอกว่าวันนี้บุ๋มเนี่ยนัดเพื่อนๆนะคะยุค เก้าสิบ มาเจอเจอกันและมีใครบ้างต้องขอให้แนะนำเรียงตัวเลยเอารุ่นพี่สุดสวยของเราก่อนเลยนะคะอ่ะพี่นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเอค่ะเข้าวงการใหม่นะคะ ต่อมาต่อมา รัชนีกรพันมณีค่ะ ค่ะ แนะนำแนะนำแนะนำ สวัสดีค่ะยุ้ยปัทมวันค่ะมาจากด้อมแล้วก็มาจากจอ
สวัสดีค่ะจอยทีเชิร์ตนะคะไม่เท่าไหร่ของงานนี้ค่ะ
ผมบิ๊กครับเป็นน้องชายของพี่นี่ครับ
ป้าเป็นโอป้าโอป้าโอป้าเป็นผู้ชายที่เหลือเชื่อมากพี่แอบถามหลังไมค์ทำอาหารอร่อยทุกอย่างแล้วก็ทำเทียมเม็ดมาด้วยแล้วก็ถามว่าขนมอะค่ะเราถามว่าทำไมเขาถึงได้ทำอาหารอร่อยทำไมถึงทำขนมอร่อยเป็นแบบเป็นเชฟเขาเรียกเชฟหรือเปล่าไม่เคยเรียนด้านนี้มาเลย
ไม่เคยไม่เคยเลยครับ
อ้าวแล้วทำไมหนูถึงทำเป็นแบบนี้ไม่เข้าใจอะเอาตรง
คือผมเป็นคนชอบชอบทานของอร่อยนะครับ
ๆแล้ว
แล้วเพื่อนเรื่องอาหารเกาหลีเนี่ยก็คือ แฟนเพื่อนของเพื่อนของภรรยา
อ่ะฮะ
ก็
มีภรรยาแล้ว
รายการเริ่มไม่สนุกรายการเริ่มไม่สนุก
ก็ก็ได้เป็นรู้จักกับกับกับคนเกาหลีจริงๆอ่ะแล้วก็เลยแบบ เราก็ได้สูตรมาในระดับหนึ่งแล้วก็มาแบบปรับปรุงเปลี่ยนแปลงรสชาติเพื่อให้แบบ
เหมาะกับคนไทย
นิดนึงครับ
นี่นะคะของหนูฟ้องนะคะอ่าของหนูฟ้อง และนี่ของสาวเอนะคะอ่าและเอบอกว่าสวยมากขอซื้อเถอะใบนี้นะคะ นี่นางบอกขอซื้อแต่เผอิญเนี่ยเจ้าของหนูเปิ้ลหนูชัยเขาใจดีเขาบอกว่าดีใจที่พี่เอชอบก็เลยให้ฟรีหนึ่งใบ คนต่อไปนะคะผู้โชคดีหนูจอยค่ะหนูจอยอันนี้อันหนูจอยนี่ของหนูอันนี้เก๋อันนี้ของหนูจอยนะคะ อ่ะนี่ถูกต้องค่ะ อ่ะหนูยุ้ยมาลูกอ่า อ่านะคะอันนี้ของใครอ่านในลอง present ซิอ่าที่หนูเลือกหมวกแคปอ่า
อันนี้อันนี้อันนี้ตัวเองเลือกค่ะ
อ่าอ่าเดี๋ยวลองใส่สิลูกอ่า
พี่เอค่ะพี่เอมาช่วย
พี่เอพี่เออ่ะ present หน่อยลูก
พี่เอช่วย present แทนหนูหน่อย
อ่ะ
นี่ค่ะ
หนูจะใส่แล้วพี่เอเป็นคนพูด
อ่ะอ่ะอ่ะ
อันนี้หนูเลือก
อ่าเป็นไงคะบอกกับน้องยุ้ยมากๆเลยว่าน้องยุ้ยเป็นวัยรุ่นอยู่ไหมคะใส่ปั๊บอายุเหลือยี่สิบค่ะนะคะสวยงามน่ารักอุ้ยบอกกับหนูมากเลยอ่ะ อ่ะกลับแล้วเหรอลูก
อ่ะอ่ะอ่ะน้องลาละอ่ะน้องลาอ่ะ รำคาญแล้วแล้ว อันนี้ดาราค่ะ เอ่อรุ่นลูกนะคะกำลังจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ รุ่นลูกนะคะนี่รุ่นลูกอ่ะหนูฝนอ่ะหนูชื่ออะไรลูก อามอันนี้เฮ้ยป้าแล้วไม่เคยเจอน้องเนี่ย
ครับแต่ผมดูพวก พี่ๆครับ
อ้ายโอ้ยตายแล้วดีใจเนี่ย น่ารัก ชื่อฝนเนี่ยเพิ่งเคยเคยเห็นเพิ่งเคยเห็นหลานรุ่นครั้งแรกในชีวิตนะคะปกติตั้งแต่ทีวีสวยอันนี้แล้วดูสิเขาเหมาะกันเนาะ เขาเหมาะกันเลยไอ้ที่เขาอยากจะแต่งงานกันใช่ไหม
แต่งไปแล้วครับ
เอาทำไมล่ะคะ ไม่ ผู้โชคดีรายต่อไป เจ๊ใหญ่ของเรานะคะพี่ดี้ชนาภาค่ะ
ดิฉันจะเปลี่ยนชื่อเป็นชนานาแล้วนะคะถ้าคนเรียกชนาภานี่แปลว่าคนรุ่นเก่าจริง
โดนอีกดอกแล้วหนูไม่ได้อยู่เมืองไทย นี่ค่ะคุณพี่ค่ะที่คุณพี่เลือกนะคะคุณพี่ค่ะลองใส่ รายต่อไปนะคะ คือสาวฮันนี่ของเราเองนะคะอ่ามา นี่ค่ะ อันนี้ของลูกชายก่อนเลยนะคะอ่ะหลานอินดี้นะคะอ่าคือหนูเปิ้ลเจ้าของเขาบอกว่า
เจ้าของร้านดีใช่ไหม
<laughs> นี่ใส่ก่อนเลยนะคะ ลองใส่ให้หลานลองใส่ดูว่าใส่ได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้อันนี้ให้ให้เอาไว้จูงหลานเหรอ
<laughs> จูงหลานนะคะ อันนี้อะไรอย่างเงี้ยอ่า อ้าวแล้วใครนะคะรายต่อไป หนูต้องมาแล้วลูก <laughs> หนูต้องนะจ๊ะมีสองสไตล์อันนี้ของหนูอ่ะอ่ะนี่อ่ะ
ว้าย
อ่า อ่า
จุกยาว
จุกใหญ่อ่ะอุ้ยหมวกนี่เท่เนาะ นี่นะคะคนสุดท้าย ว้าวไม่ต้องบอก girl girly girl นะคะ โปรดสังเกตนะคะเป็นคนที่ชอบ ลูกไม้นะคะนี่นะคะ เห็นไหมนี่ คือถึงแม้จะแก่แล้วก็ขอแอบเด็กบ้างนะคะ ของฝากอีกหนึ่งชิ้นนะคะสบู่ Jigsaw มีของบุ๋มเองนะคะ คือเพื่อนๆทุกคนเนี่ยได้เกือบหมดแล้วแต่พี่ดียังไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะคะ ก็มีของฝาก เป็นของฝากนะคะเล็กๆน้อยๆ
ที่ทนฟังเสียงพวกเราขอบคุณนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะคงต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมนะคะรายการ Trerak on the way นะคะเจอกัน อี พี หน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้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 งด้วยนะคะและรับรองค่ะจะมีอะไรสนุกมากมายก่ายกองตามมาและเดี๋ยวสาวๆกีตาหรือสาวๆเอ่อยุค เก้าสิบ ก็เดี๋ยวก็มากันอีกนะคะ <laughs> สนิทกันอยู่แค่นี้ค่ะ อ่าหนึ่งสองสามขอบคุณโอป้าจุกุมีขอบคุณแชาย ขอบคุณสบู่จิ๊กซอว์มี ขอบคุณปีรัก on the way.